สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ พี่น้องไกลๆครับ ใน Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำงาน นะครับลงคลิปเกี่ยวกับ มอเตอร์นะครับ เมื่อวานนี้ผมลงเกี่ยวกับ มิเนียมนะครับ แกะมิเนียมเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง แกะมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ นี่ครับ เครื่องสูบน้ำ ครับ เป็น เครื่องสูบน้ำระบบ จุ่มน้ำนะครับสำหรับ จุ่มน้ำนะครับทิ้งลงน้ำนี่ครับแบบนี้ครับนี่เนี่ย ผมแกะออกมาก็แบบนี้ครับ หรือว่ามันจะเป็นทองแดงนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นทองแดงอยู่นะครับ แต่บางอันก็เป็น มิเนียมนะครับ บางยี่ห้อบางสีนะครับไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทองแดงนะครับ แกะออกมาครับ นี่ก็เป็นมีเนียมนะครับรอแกะเอามีเนียมนะครับนวดไว้ เป็นทองแดงอยู่ครับ
แม่เบลนะ
อยากรู้ว่าเป็นทองแดงผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
เบลอาได้หันรุ่นใหม่ได้หัน
อาหารก็จอดเรียงไทยลาย
ตัวนี้ผมรู้ว่าเป็นทองแดง
ฮะ
อาหารก็จอดเรียงไทยลายอยู่
หรือมีเนียมครับนี่ครับ แบบนี้ครับ ผมลองแกะดูครับ
เอาดิเอาดิเรียเร่งเด้เขาจะไปขายดิเอายังเอาดิ เขาจะตัดดิ ขายเลย
ดูกันเลยนะครับ
เกี่ยวเราเขานะ
ยัง
แกะก็คือเอา
ว่ามืออื่น
ทองเหลืองออกก่อนนะครับ ใบพัดรุ่นนี้ เป็นทองเหลืองนะครับ
พรุ่งนี้แกะเกี่ยวแล้ว
นี่ครับทองเหลืองนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ บางรุ่นก็เป็น พลาสติกนะครับ บางรุ่นก็เป็นสแตนเลสนะครับนี่ครับใบพัด ที่ผมเคยแกะออกมา เบอร์ได้ปะเบอร์14ป่ะฮะ เนาะ
ยัง
นี่ไหม14เนาะ
เดี๋ยวไม่เห็น
กูเห็นทำบ่12ว่ะ14แม่ดินี่มี14ป่ะ14บอกยาว นะ14
บอกหนังใส่บ่ได้ดอก
บอกจังสี่ล้านนี่ดิ
ก็แก๊กนี่
ฮะ
ก็แก๊กหาเบอร์14เข้าไปแต่ หาแนวล็อกเอาจิ้มล็อก ขาบใบมัน ค้อนเคาะนิดหน่อยป๊อกมันไหลรุดออกรวด
เคาะเนี่ย <laughs> ขันง่ายหนึ่ง
ง่ายก็ดีไป
อ่ะมีน็อตเยอะไหนเนี่ยอ่ะกูใส่ดูอ่ะ เอาไป มีอีกเครื่องหนึ่ง หนักมากเลยครับโอ้หนัก เคาะครับเคาะ
ขอเองเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
เคาะยากเลยครับ เพราะว่า สนิมกิน นะครับ
คือหลอกแน่นแท้
ขยับนะครับขยับอยู่
สมบูรณ์ไทยละ
โอ้ ปวดแขนครับ ปวดแขนค้อนใหญ่ ค้อนใหญ่ครับดูจะออกค้อนเล็กๆไม่ออกครับ ต้องค้อนใหญ่อย่างเดียว นี่ครับใกล้แล้วครับ จริงเคาะก็ได้ครับแต่ว่าเคาะมัน เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
นี่ไปกิน งูสีหัวนี่
น้ำหนักลด
งูสีหัวมีใครกินหรือเปล่า
ถามบักแบนหัวถามบักแบน
ได้ล่ะ
พูดลูกจอดวัดอยู่พุ่น
เดี๋ยว
เอาอยู่วะ เอามาเบิ้งกันนะเอาอยู่วะเตี๋ย เอามาเบิ้งกันนะเอามานี่กันนะ เอามาส้มเบิ้งกันนะ นี่ครับ นี่ทอง เหลืองนะครับ ทองใบพัด ครับ ทองเหลือง
ถ้าใครเป็นตีเสือแดง
เออได้แล้วเอาให้บักแบนนะ แบนบัก
อืม
ได้ไอ้ยังงอนดิ
ได้ หลายอย่างอยู่
ได้ยางอยู่
อืม
ได้หลายยางอยู่
ห้องตู้เย็นนี่ใจนู้
ห้องตู้เย็นว่ะ นี่ เจ้าเฮ็ดสูบบ่
ฮะ
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดจังได
บ่ ไปซื้ออะไรมันน่ะ ตู้เย็นเขาเจ้า
โอ้เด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 ้ เจ้าเรียกเบิ่งโลดความตู้เย็นเดี๋ยวเขากวางไว้นี่ ครับ
ว่ามันไปเอาเนี่ยสวิกมัน
นี่ครับ จะแกะดูนะครับ
เอาละสิ
พี่น้องเพื่อนนะครับ
เฮ็ดตู้เย็นซะบ่
ว่า เป็น
ตู้เย็นก็เสื้อแล้วผ่าอะไรมันจะไหล
ทองแดงหรือ มีเนียมนะครับ
นี่นี่นี่
แกะดูก่อนนะครับ
นี่นะ
อ๋อ
เอ้า น้ำยามันออกบ่
จริงต้องใช้
อืม
เบอร์10
น้ำยามันไหลออก
ครับเบอร์10เบอร์10เบอร์10ปากกายเบอร์10มีบ่
นี่นั่นละ
โอ้
นั่นละ
โอ้แม่
สิบหน่อยๆนะ
เห็นนี่นะว่าน
ยืมพ่วงเนี่ย
อยู่ในคือหาบ่เห็น <laughs> โอ้ดีดีดี
ยืมไขพ่วงเนี่ย
ใช้ขวางว่ะอ่ะ
เนี่ย ไม่ได้เอากล้องมัน
ครับ ใช้ปากตายครับแกะ ไม่ทุบนะครับเพราะว่า น็อตมันจะขาดคาครับมีเนียม กำไรก็ ขายมีเนียมนะครับถ้ามันเป็น โลนะครับสามารถจะเป็นโลนะครับเป็น ข้างในเนี่ย
โลเลโล
จะไม่ค่อยใช่ทองแดงครับรุ่นนี้ที่ผมเคยซื้อมานะครับ แต่ละรุ่น เขาทำมาไม่เหมือนกันนะครับต้องดูนะครับ อันนี้เคย มีให้ผมเหมาอยู่นะครับในโรงงาน นะครับเขาเหมา แต่ว่าการเหมาซื้อนี่ มันจะมีทั้งทองแดง แล้วก็ มีเนียมนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เลือกไม่ได้ครับคือเหมารวมเลย มันจะเป็นพวกรวมๆกับพวก โลเครื่องนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็มีเหมามาครับ แล้วแต่ ส่วนมากเหมาไปกิโลครับเขาจะชั่งกิโล บางที่ก็รวมๆกันก็กิโลละ27 บาทนะ30 บาท ครับแล้วแต่ช่วงครับ โรงงานเขาจะไม่แกะนะครับ เพราะว่าเขาไม่มี คนแกะ มีครับ แต่ว่ามันน้อยคนที่ จะทำนะครับ ถ้าโรงงานเล็กๆนี่จะแกะครับจ้างแกะเหมือนผมเนี่ย โรงงานเล็กนะครับ ถ้าโรงงานใหญ่ๆนี่ ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงจ้างคนมาแกะนี่บางทีเขาขโมยไปขายครับดูแลไม่ทั่วถึง ขาดทุนครับ กับขโมยเยอะ เจ๊ตอกอันนี้เฮานี่นะอ่ะ
อืม
ตอกเฮาเนี่ยเฮาเนี่ย
ก็อีหยัง
นี่เขาจะยกอ่ะตอกมันหลุบบอก ข้อตอกอันนี้เฮานี่ อ่ะตอกนี่
คือบ่ต่อมันแตกแล้วอะไรนะ
บ่ มันขาดน้ำมันขาดน้ำหนักมัน อ๋อเดี๋ยวมันก็เป็นชิ้น
บ่ได้ นี่ปิ้นมันนี่เดี๋ยวนี้นี่ปิ้นมันนี่
โอ้นี่บ่
ก็ออกซะก่อน ลูกหมูนั่นปาดรวด
ฮะ ปาดเลยเนาะ หนาว สนิทกิน แกะมอเตอร์ครับดีกว่าแกะมอไซค์ มอไซค์เสียเวลา
ขี้ดึงออก ดึงออกแล้ว
แต่มอเตอร์นี่เป็นมีเนียมนี่ก็ไม่คุ้มค่าครับ ไหนมีลูกปืนวะนี่บอกหมุนไปมานี่
เออเอายก
โอ้จะออกเบิดอยู่
เหลือ
ลองกันนะเอาลองต่อไหมกันนะอ่ะ แห้งเลย ได้
แห้งกับออก
โอ้โห
คนละสูตรเนาะ
นี่
กดไข่ก้นซะก่อน
เนาะ
นี่ก้นมันยังบ่ไข่อยู่
กดก็บ่มีหยัง
วันนี้ก็ถอดออกเบิดโบกนี่โลด บ่ต้องตอกเราก็ผุนมาเพราะมันเป็นลูกปืน นี่
ต่อให้ต่อพี่วะ
เห็นบ่น็อตคันน็อต
พี่เข้าทางพี่ออกไปออกไป
คันแล้วบ่ ฮะ
เนี่ย
ก็ต้องมาถอดโบกมาข้างนอกมาถอด
ต่อกัน
ถอดน็อตบ่เบิดได้ออกหรอกอย่าเอาออก
ต้องพร้อมกัน
อืม
บล็อกเบอร์10ใช้บล็อกนะครับ เบอร์8เบอร์10เบอร์10ครับ นี่ครับบล็อกเบอร์10ทำเรื่องสุดน้ำ รวดเร็วใครชอบรวดเร็วทันใจค้อนทุบเลยนะครับเสร็จไวแป๊บเดียว แต่น้ำหนักจะลดนะครับเวลา ชิ้นเล็กๆมันก็อาจจะหายไปประมาณ ครึ่งโลนะครับ ถมไปในดินถ้าทุบนะครับ ผมก็เลยไม่อยากทุบนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นได้ผมแกะเอาครับถ้าแกะไม่ได้ ถึงทุบนะครับ
ว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าขาดหลายเด้อล่ะ ท่านมือก่อนข่อยก็มีแฟนของข่อย
ออกมาเนี่ย โตนะ พลาสติกครับอันนี้ใบพัดเป็นพลาสติกนะ นี่ครับ เป็นเหล็กหล่อนะครับ เหล็กหล่อ ปั๊มน้ำส่วนมากจะเป็นเหล็กหล่อครับ บางทีมีปิ้นล็อกนะโอ้ ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เอาสิเอา ลายเห็ด แบกมาแต่เฮือนนี่ นาไกลพุ่น
เสร็จแล้ว
มาจัก
มีเนียม
10โตนี่แหละมันบ่ได้เอามา
มีเนียมหรือทองแดง ทองแดงอยู่
มันก็ต้องทองแดงแล้วตัวใหญ่ถ้าตัวน้อยก็บ่แน่ใจปานใด
นี่เป็นทองแดงอยู่นะครับ นี่ครับ
หนักอีหยังหนักเล็กนี่
นักเล็กดอดเนี่ยนี่นักตัวนี่นี่นี่
ใส่แล้วใบพัดทองเหลืองมันน่ะ
นี่
สองอันเด้อล่ะ
เอาจะมั่งเดียว ครับเล็กหนาเลยอยู่นี่ หนัก
เล็กหนาอันนี้ใส่เป็นเล็กลวก
เดี๋ยวเตี้ย
มันบ่มีอันสายตัด ไทยอีสานมัน11 บาทเท่าไหร่
แท่งอยู่
11 บาทเท่าไหร่วะเมื่อวานข้อยถามบักเตยมันว่า60หรือว่า70ตังค์นี่แหละว่าซั่น
นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับถ้าคลิปถูกใจครับ
แต่ว่าโลน่ะมัน
สวัสดีครับ